สวัสดีครับพวกเราคูโบซ่ากันนะครับผมดาร์คิดนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mu Online Server Global กันนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ เป็นการอัปเดตซีซั่น19 part 2นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่ามีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะ ต้องค่อยๆฟังกันนะ แต่ว่า patch เนี่ยมันก็คือ ชูโรงจะเป็น สัตว์ขี่ ประเภทล่าสุดนะครับรีเวียทานนะครับ ก็จะเป็นตัว พญานาคผมเรียกพญานาคแล้วกันนะครับ แล้วก็อาวุธขั้นที่ 10 นะครับ หรือว่า Mastery 10 เราจะเรียกว่าอาวุธ Lighting นะครับ ก็มันจะคู่กับชุด Lighting เนาะ ซึ่งเป็น patch ปัจจุบันนะครับ แต่จริงๆมีความเปลี่ยนแปลงอีกเยอะเลยนะ ก็อีเวนต์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ในรอบนี้ก็จะมีทั้งสายฟรี สายทำของนะครับ แล้วก็ จะให้เราทำเนี่ยตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ 11 มีนาจนถึงวันที่ 1 เมษายนนะครับ ก็เรามาดูกันว่ามีอะไรให้เราได้ทำกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามา รีเวียทานนะครับ หรือไอ ตัว เราเรียกพญานาคแล้วกัน <laughs> ละบางคนเรียกงู ผมเรียกงูก็ได้อะ มันคือสัตว์เลี้ยงขั้นที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นงูต่อจากอะไร ต่อจากพี่หมีใช่ไหมพี่หมีเป็นงูนะครับ ก็ ใครที่มีกำลังทรัพย์นะ ก็ไปตำกันได้นะครับ สัตว์ขี่ก็ถือว่าเป็น ไอเทมประเภทหนึ่งที่เราควรต้องพัฒนานะครับ มีอะไรอีกในนี้ให้ดูไหม อย่างแรกก็คือไอตัว สัตว์ขี่นะครับ อัปเดตอันที่2นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การปลุกพลังของไอตัว Artifact หรือว่าสิ่งประดิษฐ์ของเรานะ ก็ อันนี้เนี่ย มันจะเป็นการใช้ Artifact นะครับ ที่มี option แล้วก็มี เขาเรียกว่าชนิดเดียวกัน option เดียวกันในการอัปเกรดตัวมันเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการอัปเกรดArtifact ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ใครที่ งงเกี่ยวกับเรื่อง Artifact สามารถย้อนไปดูวิดีโอเก่าเราได้นะ Artifact เนี่ยเริ่มเล่นได้ตั้งแต่เลเวล 1,000 นะครับ แล้วก็ต้องเข้าไปเราจะเรียกว่าดัน จดหมายนะครับ ในปัจจุบันก็สามารถที่จะได้รับ Artifact หรือว่าบางช่วงเนี่ยมันจะมีแคปซูลให้เราเปิดนะ ก็จะมีการสุ่ม Artifact เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นไอเทมที่ควรต้องทำนะ ใครที่1,000 up นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเพิ่มเรื่องของ stat ให้กับตัวละครเราค่อนข้างเยอะนะ ก็จริงๆถ้าเรา อัพจนตันเนี่ย โอ้โห stat มันเยอะมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่ง ที่จะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเราเพิ่มเติม นะครับ อันที่ 3 นะครับ จะเป็นอัปเดต skill Master 4ของ Dark Lord นะครับ Dark Lord เนี่ย จริงๆเขาจะมีตัว stat ที่เรียกว่าคำสั่งหรือ command ใช่ไหมครับ อันเนี้ยก็จะมีการอัปเดตให้มันสามารถอัพ skill คลาส4ที่มี command ได้แล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันมี stat ให้เราอัพใช่ไหมครับ มีแก่ง มีไว มีเลือด มีเวทนะ แต่คำสั่ง command ดันไม่ได้ใส่ไว้นะครับ นั่นก็เลยจะทำให้Dark Lord เนี่ย จะเป็นการ re skill re point ต่างๆนะครับ แบบอัตโนมัติเลย ใครที่เข้ามาก็อย่าเพิ่งตกใจนะ ว่า skill หายไปไหน เอาไป bot แล้วมันตายนะ ก็มาดูเรื่องของ stat แล้วก็ skill กันดีๆนะครับ มันถูก re หมดเลยนะ ดังนั้นใครที่เคยพลาดในการอัพ มาร์หรือว่าอัพ stat นะครับ ก็สามารถที่จะมาอัพกันได้นะครับแล้วก็อัปเดตย่อยนะครับ ในอัปเดต3เนี่ยมีอัปเดตย่อยหลายอย่างที่ผมบอกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้สำคัญ ระบบปรับปรุงอีเวนต์ครับ นั่นก็คืออีเวนต์ที่เป็นChaos Castle นะครับ Blood Castle Devil Square Doppelganger นะครับ พวกนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนเลเวลในการเข้านะ จากแต่ก่อนนะ ดูกันดีๆนะ แต่ก่อนอย่างเช่น ชั้น 3 เนี่ย เราเข้าตอนเลเวล 600 ถึง 699 ใช่ไหมครับ หรือว่า ชั้น 5 เนี่ย ส่วนใหญ่คนจะเข้ากันช่วงชั้น 5 นะ เพราะว่าออกมาจากเซิร์ฟ speed กัน ก็จะเข้า ชั้น 5 เนี่ย ตอนเลเวล 800 ถึง 899 แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนนะครับ กลายเป็นชั้น 5 เนี่ย จะเข้าได้ตอน 1,100 นะครับ จนไปถึง 1,299 นะถือว่ามันขยาย gap level อ่ะ เพิ่มไปอีกนะครับ ขยายไม่พอนะ มันใส่มอนที่เก่งขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวผมจะต้องไป survey ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าชั้นที่ผมอยู่เนี่ยมอนมันเก่งขึ้นมากมายแค่ไหนนะครับ แล้วก็ต้องบอกนะว่าเงื่อนไขในการได้กล่อง Mastery เนี่ย ต้องชั้น 5 ขึ้นไปนะครับ มันถึงจะได้ 2 กล่องนะครับ แปลว่าปัจจุบันเนี่ยขั้นต่ำใครที่เลเวล800 900 1000 เนี่ย ก็จะได้เพียงแค่กล่องเดียวนะครับ900 เนี่ย มันก็ตกอยู่ที่ชั้น 4 นะครับ 1,000 จนไปถึง 1,099 เนี่ยก็ได้ชั้น 4 นะครับ มันก็จะได้กล่องแค่กล่องเดียว คนที่จะได้ 2 กล่องขึ้นไปก็คือชั้น 5 ขึ้นไปนะครับ มันก็คือเราจะต้องเก็บเลเวลให้ 1,100 นะ จนไปถึง 1,299 เนี่ย ก็จะได้ 2 กล่องนะครับ ชั้น 6 ชั้น 7 ก็จะได้ 2 กล่องด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่เลเวลยังต่ำนะครับ ก็ไปอัพเลเวลซะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่า มอนเนี่ยมันจะถูกปรับด้วยนะครับ ดังนั้นไม่มั่นใจจริงๆว่า 1,100 เนี่ย มันจะไหวไหมในชั้น 5 นะ ต้องทำของดีพอสมควรเลยนะครับ อันนี้อย่างแรกที่มีการเปลี่ยนนะครับ อันที่2นะครับ ในหน้าต่างอีเวนต์เนี่ย มันจะมีแสดงสถานะนะครับว่าอีเวนต์นั้นๆเนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่นะครับ ปุ่มคีย์ลัดก็คือกด Ctrl แล้วก็ T Thailand นะครับ จะเป็นการเปิดตัวหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมา ในหน้าต่างเนี่ยมันจะบอกอีเวนต์ต่างๆครับ ตั้งแต่ event map ก็คือไอ้พวก day พวกบัตรเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของบอสนะ มีบอส แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับกิลแล้วก็เผ่า นะครับ เดี๋ยวผมเปิดในเกมให้ดูแล้วกันนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของ Soul Converter นะครับ อันเนี้ยจะเป็นระบบที่เราจะ ทำการ เอาต่างหูกันเราจะเรียกอย่างนี้ พวกหินตีหูเนี่ย เราจะได้จาก Soul Converter Level 5 ใช่ไหมครับ แต่ก่อนเนี่ย เราจะต้อง Level 800 เอ้ยไม่ 800 850 นะครับ เพื่อที่จะไปตีมอนในเหมือง แต่ปัจจุบันเนี่ย มันเปลี่ยนนะครับ กลายเป็นมอนที่เก่งที่สุดที่อยู่ในชั้น 5 เนี่ย กลายเป็นมอนที่มีเลเวล เขา recommend นะ ว่าเราควรที่จะเลเวล 1,400 ถึงจะไปตีมันได้ ดังนั้นเนี่ย map ที่มันจะมี monster เนี่ย มันอาจจะเป็น map สัก 1,200 1,300อ่ะ ก็เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่า ไอตัว monster ที่เป็น Soul Converter ชั้น 5 เนี่ย มันเปลี่ยนเป็นตัวอะไรแล้วนะครับ ดังนั้นเรื่องความโหดเนี่ย ขอให้บอกนะครับว่ามันต้องโหดมากกว่าเดิมนะ โอเค เดี๋ยวสรุปเข้ามาดูในเกมกันนะครับ ดูในเกมนะครับ กด Ctrl T นะครับ หน้าต่างนี้ขึ้นมาแล้ว นะ ก็จะเป็นการบอกว่าเนี่ยอีกกี่นาที Chaos มันจะเริ่มนะครับ มันเริ่มยังวะ เนี่ยมันเริ่มแล้วนะครับ Chaos เข้าได้แล้วนะ เนี่ยเราสามารถกด Enter เข้าไปได้ แต่ว่าเราต้องมีไอเทมไอตัวArmor of Guardsman นะครับ ตัวเนี้ยเราถึงจะเข้าไปได้นะ ก็ปกตินะ เพียงแต่ว่ามันจะมีหน้าต่างให้เรา ดูเฉยๆว่าอีกเวลาอีกกี่นาทีถึงจะเข้าได้อะอย่าง Blood Castle เนี่ยอีก 8 นาทีผมเข้าได้มันก็จะบอกอย่างนี้นะครับ Devil Square อีก 19 นาทีนะแล้วก็บอกชั้นด้วยนะครับผม แล้วก็อีเวนต์ต่างๆนะครับ ก็บอกในนี้หมดเลยนะ ส่วนอีเวนท์ที่ มันเข้าได้ตลอดอย่างเช่นตัว Mad Redemption เนี่ยนะครับ ก็ จะไม่มีเวลาบอกนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะบอกเวลา ที่จะหมดลีกของมันนะครับ คือเจ้าตัวMad of the Dimension เนี่ยมันจะมี ลีกบอกนะครับ ว่ามันจะจบลีกเมื่อไหร่ เพราะว่ามันจะมีการนับคะแนนเนี่ยนะครับเนี่ยลีกผมยังอยู่ระดับ โบนอยู่เลยนะครับ ก็ต้องเก็บ แต้มกันต่อนะครับ ถึงจะ เลื่อนชั้นขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมี group boss battle นะครับ ก็จะเป็นการตีบอสนะ ก็ปกติมันจะเปิดตอนตี 3นะครับ เนี่ยก็บอกเวลาอีก 5 ชั่วโมงนะ ก็จะมีบอกหมดนะครับ ส่วนบอสนะครับ ก็จะเป็นบอสต่างๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณดุนเมดูซ่านะครับ บอกหมดเลยนะครับ ดังนั้น ใครที่ จะตีบอสนะ ก็เลือก Channel นะครับ Channel เนี่ยมันจะบอกว่าเนี่ยช่อง 8 ตอนนี้ยังไม่ปรากฏตัว จะใช้เวลาอีกกี่นาทีในการปรากฏตัวนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะรู้ว่า เฮ้ย Channel ไหนมีคนล่าไปแล้ว เราก็เปลี่ยน Channel ได้นะครับ เผื่อเราเจอ Channel ที่ยังไม่ได้ล่า มันจะบอกว่าตอนนี้ปรากฏตัวอยู่ สถานะมันจะบอกอย่างนี้นะครับ เราก็ไปล่ากันได้ นะ ก็อันนี้จะเป็นรูปแบบบอสอันใหม่นะครับ นี่ มีบอสนิกซี่ด้วยนะเนี่ยก็จะบอกว่า ตอนเนี้ยปรากฏตัวอยู่นะครับก็เข้าไปสอยได้นะอันนี้ก็ช่วยเพิ่มความสะดวกในการล่าบอสมากยิ่งขึ้นนะครับ มีเวลาบอกนะครับช่วงบอสเกิด แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็น หมวดการแข่งขันหรือว่าพวก กิจกรรมเกี่ยวกับผู้เล่นหลากหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็น กิวอนะครับแล้วก็จะเป็นวอธาตุนะครับก็จะมีบอกตารางบอกด้วยนะ กลัวเราลืมนะครับว่าเวลาช่วงไหนทำอะไรนะอันนี้ก็จะเพิ่มรายละเอียดเรื่องของการเข้าให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ มีคายวูฟนะครับคายวูฟเนี่ยก็จะทำทุกวันจันทร์ใช่ไหม ก็จะมีบอกเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกให้กับเกมนะในส่วนนี้แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็เพิ่มความยากให้กับเกมเดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันดีกว่านะฮะไอตัว Soul Converter นะครับที่ผมบอกว่าปกติเราเข้าชั้น5กันเข้าเลเวล5ใช้ทำเลเวล5กันมันจะเป็นเหมืองใช่ไหม เลเวล850ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วนะ เลเวล5ตอนนี้นะครับโอ้โห เป็น map คานทูตาน Underground นะครับโอ้โหเดี๋ยว map นี้มันพันกว่านี่นะ1,200 1,300เลยเปล่า คารูตาน Underground โอ้โห map นี้นะครับ1,250นะเราถึงไปตีได้แปลว่าต้องขนตีไป หรือไม่ก็ต้องเกาะคนเก่งๆไปนะครับแปลว่าปัจจุบันเนี่ย การที่จะได้หินตีหูเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ หินตีหูราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้สูงยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าการจะได้มามันได้ยากแล้วอะ รวมไปถึงแต้มรูทด้วยนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันมีการปรับเรื่องของชั้นใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยผมไม่มั่นใจเลยผมเนี่ยเลเวล 1,300 ใช่ไหมครับผมจะอยู่ประมาณชั้น 6นะเดี๋ยวต้องลองดูว่าชั้น6เนี่ยผมจะไหวหรือเปล่านะครับ ไม่มั่นใจเลยเว้ย <laughs> ไม่มั่นใจว่าจะรอดไหมนะครับมาดูอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรให้ทำอีกบ้างนะครับแล้วก็อัปเดต4ครับบอกว่าอาวุธ Mastery ขั้นที่10เนี่ยนะครับที่ชื่อว่า Lighting เนี่ยก็มีเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นอาวุธที่ล้อกับชุดLighting นะครับก็ สวยงามครับอันนี้จะเป็นธีมสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตามธรรมเนียมครับเมื่อมี patch ใหม่มาจะมีพื้นที่ล่าใหม่ นะครับ จะเป็น map Distorted คารูตานนะครับก็จะมีเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรเป็น Elite Zone อ่ะมันคือพื้นที่ให้ล่าที่เปิดเป็นช่วงเวลานะครับก็ ปัจจุบันเนี่ยมันจะมี อีเวนต์ ลดเลือดมอนเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็มีเพิ่มอัตรา drop ของพวกเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นไอเทมต่างๆที่เป็นส่วนประกอบในการผลิตไม่ว่าจะเป็นปีกนะครับหรือว่า เรื่องของไอตัว เขาเรียกว่าอะไรพิมพ์เขียวของชุดเซตนะครับหรือว่าหินอัปเกรดมานะครับ ก็จะมี drop ในนั้นด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นอีเวนต์ของคนเลเวล จะตันแล้วนะครับ ค่อยไปเล่นนะ แล้วก็มีอีเวนต์สำหรับการตีบวกครับ ใครที่เพิ่งออกมาจาก speed นะ แล้วก็มีชุด Blood Angel นะครับ อยากจะตีให้บวก 11 ตอนนี้มีกิจกรรมครับ ตีบวก 10 บวก 11 ล้มเหลวของไม่หายนะ ปกติมันคือหายใช่ไหมมิวเนี่ย 10 แหก 11 แหกของหาย แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเป็นชุดนะครับ หรืออาวุธขั้น Blood Angel นะ ย้ำอีกครั้งว่า Blood Angel อย่างเดียวนะครับ มันจะไม่หายนะครับ แต่ว่าถ้าแตกก็จะกลับไปเหลือ0แล้วก็ตีบวกใหม่ นั่นเองนะครับ โอเค ต่อมากิจกรรมอันที่ 3 นะครับ ที่ทุกคนจะเล่นได้ก็คือ NPC ลุงมอสนะครับ เวลาไปสุ่มไอตัว Guardian นะครับ มันก็จะได้ มันจะมีโอกาสนะ ได้รับของรางวัลหรือว่าได้รับหินตีบวกม้าเนี่ย2เท่านะครับ ก็ลองไปสุ่มกันได้นะครับ ช่วงนี้ ราคาม่วงน่าจะแพง <laughs> น่าจะขึ้นนะครับ เพราะว่า ลุงมอสที่ สุ่มของตีม้าเนี่ยก็จะเป็น ใช้ม่วงตีนะครับ ใช้ม่วงสุ่ม ดังนั้นม่วงน่าจะแพง ต่อมา Artifact ครับ ก็ เดี๋ยวนะ มันบอกว่าช่วงเวลากิจกรรมตีผ่านกอบบิน ได้ปกติมันก็ตีผ่านกอบบินอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะผมงงๆอยู่ว่าทำไมมันถึงบอกแบบนี้นะครับ เพราะว่าปกติเรา Artifact มาอัปเกรดผ่านตัว กอบบินที่อยู่ในเมืองโนเรียนะครับ แล้วก็ จะมีเรื่องของ stat การรีผลไม้นะครับ ก็จะถูก reset เป็น0นะ ช่วงนี้ใครที่ไม่ใช่ Dark Lord นะครับ Dark Lord มันรีฟรีใช่ไหมมันรีไปแล้วด้วย แต่ว่าอาชีพอื่นเนี่ยมันก็จะมีตัว stat รีกลายเป็น0นะครับ ก็สามารถที่จะไปบวกไปเพิ่มนะครับ ตัวผลไม้ได้นะครับ ต่อมา กิจกรรมที่คนจะได้เล่นแน่นอนก็คือ Gemstone นะครับ ก็คือเจ้าตัว Gemstone เนี่ยมันจะ drop จาก monster level 90 ขึ้นไปนะครับ ก็คือตั้งคำว่า stone หรือไม่ก็ติ๊ก ช่องเก็บของแบบอีเวนต์ธรรมดาครับ พอตกปุ๊บมันจะเก็บได้เป็นหิน gemstone นะครับ แล้วก็ NPC ที่อยู่ในเหมืองเนี่ยมันจะอยู่ที่เมือง ซัม เราสามารถที่จะเอาหิน gemstone เนี่ยไป ถลุงเป็น harmony ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องเข้าไปที่เหมืองเลย ไม่ต้องหาแหวนด้วยนะครับ ก็ไปที่เมืองซัม ด้านบนๆอยู่ใกล้ๆเจมอะครับ ก็จะสามารถที่จะถลุงตัว gemstone ได้ให้เป็น harmony ได้นะครับ โอเค กิจกรรมสุดท้ายครับ อันที่ 7 ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอีเวนต์ map นะครับ ก็ใครเข้าอีเวนต์ช่วงนี้นะครับ มันจะคูณกล่องคูณ 2 ให้ ชั้นไหนที่ได้ 1 กล่องจะคูณ 2 ชั้นไหนที่ได้ 2 จะคูณเป็น 4 นะครับ ดังนั้นใครที่ อยากจะลองเข้าอีเวนต์ช่วงนี้รีบเข้านะครับ จะได้รู้ว่า เราไหวไม่ไหวนะครับ จะได้ไปต่อหรือเปล่านะ ก็อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เป็นสายฟรีทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ ช่วงนี้ใครละอยากสุ่มดวงนะครับ ก็จะมีกิจกรรมรูเล็ตนะครับ ซึ่ง มันจะมีรูเล็ตตั้งแต่เป็น Goblin Point นะครับ มีรูเล็ตมิตินะครับ ธรรมดานะครับ แล้วก็มี เก็บคะแนนในการ ออนไลน์นะครับ มันจะได้แต้มในการเข้ามาเล่น เราจะเรียกว่ารูเล็ต Playtime นะครับ เนี่ย Playtime Roulette นะ ก็จะเป็นการสุ่มหาของดีหน่อยก็คือแต้ม Goblin Point เนาะทีนี้พอเรามีแต้ม Goblin Point แล้วก็มาหมุนรูเล็ตธรรมดา พอเราได้กุญแจแล้วก็มาหมุนรูเล็ตมิตินะครับ เป็นกระบวนการแบบนี้ก็จะเป็นการหา rare item นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ticket rare หรือจะเป็นกันแตกก็จะอยู่ในนี้กันทั้งหมดนะครับ ก็มาหมุนกันได้นะครับแล้วก็จะมีการแข่งขันการหมุนด้วยนะ ใครที่ ได้คะแนนการหมุนเยอะที่สุดก็จะได้ไอเทมตามนี้นะครับ แบ่งเป็น rank นะ มีเนี่ย1 2 3 1 ก็คือได้ปีกเลยนะ ปีก 5 นะครับ 2 ได้เป็นชุด Lighting นะครับ แล้วก็ 3 จะเป็น Apocalypse นะครับ และสุดท้ายนะครับ หน้านี้จะเป็น Special Sale นะ ก็จะเป็นการ เรียกว่าไง การสุ่มไอเทมนะครับ รอบนี้จะเป็นแคปซูลม้า นะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 1 แคปซูล 100 W coin นะครับ 10 แคปซูล 1,000 W coin นะครับ แล้วก็จะมี 50 และก็ 100 แคปซูลด้วยนะ มันจะมี เขาเรียกว่า กล่องสุ่มม้านะครับ เพิ่มเติมสำหรับคนที่ เปิดกล่องสุ่มแบบ 100 ชุดนะครับ ก็คือต้องเติม 10,000 W coin นะ อันนี้ก็จะมีกล่องสุ่มมาให้ ซึ่งกล่องสุ่มมันจะมีโอกาส ได้รับ สัตว์ขี่นะครับ เนี่ย อย่างพี่พญานาคเนี่ยนะครับ ก็จะมีในนั้นด้วย พี่หมีก็มีนะ คือแย่สุดจะเป็นม้า มันใส่มาทำไมวะเนี่ย <laughs> แล้วก็ ดีๆหน่อยก็จะเป็นพญานาคนะครับ ก็ลองสุ่มกันดูนะ หวังว่าเพื่อนๆจะโชคดี ในการสุ่มนะครับ แล้วก็Goblin Point เนี่ยมันจะมี การเติมด้วยนะครับ ใครที่อยากจะไปหมุนรูเล็ตตอนนี้ก็จะมีแต้ม Goblin Point นะครับ มีเติมแบบราคาถูกนะครับ ก็คือเติม 50 W Coin ได้ 1,000 Goblin Point แต่ว่าล็อกเอาไว้ที่ 1 ID เติมได้ 1 ครั้งนะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับว่า เช็คดวงกันแล้วกัน <laughs> ว่าใครจะโชคดีได้ ตั๋ว rare นะครับ หรือว่ากันแตกใครจะทำของช่วงนี้ก็ จัดเลยนะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นกล่องสุ่ม Artifact นะครับArtifact ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าการอัปเกรดที่ว่ามันเปลี่ยนไปเนี่ยที่ว่าจะต้องใช้ของประเภทเดียวกัน ผมว่ามันน่าจะทำให้การอัปเกรดเนี่ยมันยากขึ้นนะครับ ดังนั้นใครที่อยากจะได้ stat นะครับเกี่ยวกับ Artifact เนี่ยตอนนี้ต้องรีบทำนะครับ มิวมันชอบปรับให้เกมมันเล่นยากอะ่ะ <laughs> ไม่รู้ทำไม สุดท้ายจะเป็นแพ็คเก็บเลเวลนะครับ จะเป็นแพ็คที่รวมพวก scroll ต่างๆนะครับ ก็ดูกันดีๆนะ มันจะมี แบบ 3 วัน 7 วัน แล้วก็ 14 วันนะครับ 3 วันเนี่ยราคาพิเศษด้วยนะครับ 900 W coin แต่ว่าเติมได้แค่ ID ละ 1 ครั้งนะครับ แต่ว่าแพ็ค 7 วัน กับแพ็ค 14 วันเนี่ย เติมได้ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ จะมีแพ็คหมีชมพูด้วยนะ แพ็คหมีชมพูเนี่ยก็ จะมาพร้อมกับ scroll buff เหมือนกัน นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Best of Light นะครับ แล้วก็มีเนี่ย มีแบบ 1 Account อันนี้น่าซื้อเก็บไว้นะครับ เพราะว่า 1,900 W coin ได้ 100 Best of Light เนี่ย ถือว่าไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ 1 Account เติมได้แค่ครั้งเดียวนะ สำหรับตัวนี้นะ แต่ว่าตัวอื่นๆเนี่ยเติมได้ไม่จำกัด ก็ลองดูครับเพื่อนๆ ใครวางแผนเก็บเลเวลก็ซื้อไอ้แพ็คพวกนี้มาเตรียมเอาไว้ก่อนได้ครับ เพราะว่ามันน่าสนใจนะ มันอาจจะ ไม่ได้มี buff คูณที่มันครบนะ แต่ว่าตัวเนี้ย มันสามารถเก็บเอาไว้เติม คือเอาไว้รอกิจกรรมรอบหน้าที่มันจะมีแพ็คคูณประเภทอื่นๆน่ะ มาซื้อแล้วก็เอามาใช้ร่วมกันได้นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนะครับ อัปเดตรอบนี้มันมาพร้อมกับมุนนะผมยังไม่ได้ดูมุนเลยว่ามุนใหม่มีอะไร นะครับ ดูเลยดีกว่า มาพร้อมกับมุน นะ แล้วก็จะมีไอตัวมิวไลท์นะครับมิวไลท์มันจะเป็น แอปมือถือนะครับเป็นมินิเกม แล้วก็มีส่วนที่เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไร รับของในเกมมิว PC ได้ด้วยนะครับ มีตัวอะไรเนี่ย มุน มีตัว ทูตสวรรค์ <laughs> เรียกแบบนี้แล้วกัน นะครับ มี 2 แบบนะครับ มีแบบที่เพิ่มexcellent damage นะครับ excellent damage ก็โอเคอยู่นะ วันจันทร์ถึงวันพฤหัส โอเค ก็เป็นมูลทั่วไปนะครับที่เพิ่ม excellent damage แต่ว่าเปิดใช้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส แล้วก็อีกประเภทหนึ่งจะเป็น โจมตีนะไอตัวนี้จะเป็นโจมตี ก็ เงื่อนไขการใช้ตั้งแต่บ่ายถึงเที่ยงคืนผมว่าอันนี้เฉยๆอ่ะแต่ใครเป็นสายสะสมมุลก็ไปล่าไข่กันได้นะครับไข่ก็เกิดแมปทั่วๆไป นะ โอเคก็ประมาณนี้ใครเป็นหลอดย้ำอีกครั้งนะครับว่ามันรี stat ให้เราฟรีเฉยๆเลยนะครับก็ ลองไป อัพกันใหม่ได้นะเป็นการแก้ตัวในการอัพแล้วก็ ผมมองนะคาดการตลาดตอนนี้แบบพูดคร่าวๆเลยนะผมรู้สึกว่า แต้มรูทจะแพงขึ้น แล้วก็ ไอคนที่เคยทำของไว้อยู่แล้วอ่ะเป็นขั้นสูงๆอ่ะที่เคยใช้แต้มรูทอ่ะไม่ว่าจะคนทำต่างหูคนทำอาวุธชุดเนี่ยตอนนี้ได้เปรียบนะครับเพราะว่าช่วงก่อนเนี่ยแต้มมันหาง่ายตอนนี้แต้มมันหายากแล้วก็คิดว่าราคาของน่าจะดีดตัวขึ้นหลายรายการแหละครับรวมไปถึงการขายแต้มรูทโดยเปล่าๆเนี่ยก็ จะราคาขึ้นนะครับเพราะว่าคนไปล่าแต้มรูทได้ยากมากขึ้น นะรวมถึงหินตีหูด้วยต่างหูน่าจะมีราคาแพงโดดเลยแหละเพราะว่า ไอ้กล่องสุ่มหูที่เพิ่งหมดกิจกรรมไปเนี่ยมันไม่ได้มีบ่อยๆนะ มันมีแล้วก็เดี๋ยวมันจะทิ้งช่วงไปอีกนานเลยนะครับกว่าจะมาอีกทีนี้ผมว่าหู8มา แล้วหู8นี้ คือ ราคาหินตีหูน่าจะดีดตัวขึ้นเยอะนะครับดังนั้น ราคาตอนนี้ก็ใครจะซื้อจะขายก็ดูกันดีๆนะครับราคาอาจจะผันผวนนะครับใครที่ อยู่ดีๆเข้ามาแล้วเห็นของราคาแพงแล้วแพงหน่อยนิดนึงอ่ะเรารีบขายเนี่ยมีคนรับของแพงเนี่ยอันนี้เช็คราคากันดีๆนะครับว่าของมันราคาเหมาะสมแล้วหรือยังกับ ตอนที่เราจะขายนะตอนนี้นะครับก็ระวังกันนิดนึงโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Mu Online อัปเดตซีซั่น19 part 2ครั้งที่3แล้วนะ อย่าให้มีครั้งที่4นะครับ ครั้งที่4นี่ควรจะเปลี่ยนเป็นซีซั่น20ได้แล้วนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็พบกันวิดีโอหน้านะใครที่สุ่มอะไรก็ขอให้โชคดีนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ